Mia and R J Family.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีอากับน้องอาเจมาเที่ยวฟาร์มแกะพัทยานะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ เมียทางนี้ลูกทางนี้เมีย นี่ อันนี้จะเป็นค่าบัตรเข้านะคะ ข้างหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีเอ่อร้านขายของต่างๆนะคะ ว้าว มีม้าด้วย ตอนนี้คุณพ่อน้องมีอากำลังซื้อบัตรอยู่นะคะ อะไรนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องกระจกขายของต่างๆนะคะ กิฟต์เซตต่างๆ รูปแกะรูปอะไรต่างๆนะคะ
ใส่ถ้างั้นเอาผู้ใหญ่เป็น combo A ไหมคะ รวมโชว์ส่วนน้องหนึ่งคนเป็น
เอาธรรมดาใช่ไหม
combo B ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะสัก
ว้าว เข้ามานะคะ ประตูทางเข้าก็จะมีขี้วัวตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีทีมถ่ายภาพนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีไอติมอันใหญ่ ไอติมใหญ่เลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในฟาร์มแกะแล้วนะคะ ที่นี่จะมีหลายโซนมากๆเลย นี่นี่มีรถไฟด้วยนะคะ มีรถไฟด้วย มีรถไฟว้าว แล้วก็จะมีโซน เอ่อ เป็นโซนสนามเด็กเล่นเด็กนะคะ เมียเดี๋ยวเราไปเข้านี่ก่อนค่ะลูก อันนี้จะเป็นโซนสวนสนุกเด็กนะคะ จะเป็นเอ่อสถานที่จำลองต่างๆนะคะ
คัพเค้กเหรอ เนี่ยไปดูดิ ดูคัพเค้กไหม
จะมีสถานที่จำลองต่างๆ โอ้ นี่น้องอาเจ ว้าว นี่จะเป็นบ้านเค้กนะคะ ว้าวไหนน้องมีอาเข้าไป น้องมีอาเข้าไปสิ มีอาเข้าไป นี่ มีอาโผล่หน้ามานี่แล้ว มีอาโผล่หน้ามาทางนี้ลูก จะเอ
ว้าว
ว้าว โอเคไปเราออกเข้าไปทางนู้นกัน เราเข้าไปบ้านสโนไวท์กันค่ะ เข้าไปบ้านสโนไวท์กัน มาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นู่นนะคะ ที่นี่จะมีหลายโซนมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ เอ่อใครหิวก็แวะทานอาหารก่อนได้นะคะ ถ้ามาช่วงเช้าจะอากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ ถ้ามาช่วงเย็นก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ น้องอาเจ
Papa Telefon.
ว้า ว นี่น้องมีอา
Papa Hua.
นี่ก็เป็นเครื่องบินลำใหญ่เลยนะคะ
Telefon Papa.
ว้าวไปเราเข้าไปด้านนี้กันเลยลูก ไปกันเลย อันนี้ มีอาเราเข้ามาด้านนี้ก่อนค่ะ
ว้าว
อันนี้จะเป็น
บ้านจำลองนะคะ อาเจ ว้าว อันนี้คือด้านในนะคะของบ้านจำลอง โอ้ มีลูกหมูสามตัวด้วย มีบ้านของลูกหมูสามตัวเหมือนในนิทานเลย ว้าว บ้านลูกหมูสามตัว ว้าว โอ้โห อันนี้เป็นบ้านของลูกหมูตัวที่เท่าไหร่ บ้านฟาง บ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะ มีอา มีอาออกมาสิ นู่นเราไปดูตรงนู้นกัน ว้าว อันนี้จะเป็น แล้วก็จะมีเจ้าหญิงกับกบด้วยนะคะ มีอา อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยพินอคคิโอ ว้าว มีอา นี่อะไรอ่ะ นู่นเราเข้าไปปราสาทกัน มีอา ว้าว นี่คือพินอคคิโอนะคะ
แม่ทำไมเขาถืออันนี้อ่ะ
ชายแก่กับพินอคคิโอนะคะ ว้าว ด้านในปราสาทก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีสโนไวท์ สโนไวท์ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ นู่นไปทางนู้นค่ะ ไปเลย ว้าว ว้าว บ้านขนม เออ บ้านขนมเค้กเหรอหูมีอานี่ตัวอะไรหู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  ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้โห มังกรเหรอ อ๋อ แม่พูดผิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะคะ นี่คือมังกร มังกรตัวใหญ่มากๆเลย
ค่ะ ตอนนี้น้องมีอากำลังจะขึ้นรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ มีอามานี่ก่อนค่ะ มารอก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีอามาอยู่ที่เพนะคะ
แพ้อะไรคะ
ที่เพประเทศอาจีนะคะ ไปกันเลยนะคะ
เมียยืนตรงนี้ก่อนยืนยืนหน้ารถไฟยืนรอหน้ารถไฟค่ะ
มีอานั่งรถไฟเล่นนะ ว้าว มีอาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ
เนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย
ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟชมวิวนะคะ อาเจ bye bye อาเจ bye bye มีอากำลังนั่งรถไฟชมวิวอยู่นะคะ
เนี่ยลูกแกะ
พี่จามารี
โอ้มีเพื่อนๆเล่นแทมโพลีนอยู่นะคะ
บ๊ายบาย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 เพื่อน บ๊ายบายค่ะนี่ไงหนูแกะเนี่ย
ไหน
เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นแพะ
โอ้อันนี้ก็มีลูกแพะน้อยด้วยนะคะ ลูกแพะน้อยที่น่าจะเพิ่งคลอดออกมา
ตัวนี้น่ารักกว่าตัวเล็กมากเลย เนี่ยอย่างนี้ดิ
อ๋ออันนี้เป็นวิวข้างๆนะคะ
หมาโชว์
ว้า ว
นี่ไงที่เราต้อง
อ๋ออันนี้จะมีโชว์หมา
บัตรที่เราเข้าไปเลย
ว้าเรียกว่าแพะ ดิ้ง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 น้ำมีนา
อันนี้จะเป็นโซนใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิด
แม่จ๋าเขามีลูก
โซนน้องมะหมาโชว์นะคะ
เอ๊ะอะไรก็พอด้วย
โอ
เนี่ยดูดิ
ทำได้
้ อันนี้เป็นรูปปั้นผลไม้นะคะ น่ารักมากๆเลย
ภาพดีสวยมากเลยนะ เจ๊งงเลยเจ๊เจ๊นั่งรถไฟครั้งแรก
อาเจบายบาย ใจร้อน
แม่แม่นี่ด้วยกระต่าย
นี่เขาออกมาออกมาจากฟาร์มใช่ไหม
กระต่าย โอ้ยน้องแพะน้องแพะวิ่งไล่ นี่ไงนี่ไงแกะที่ที่น้องมีอาเดินวิ่งไล่ อ๋ออันนี้จะเป็นคอกม้านะคะ เดี๋ยวน้องเมียก็จะไปขี่ม้าอาเจใส่หมวกไว้นะลูก อันนี้จะเป็นพี่ม้า พี่ม้า อ่าตอนนี้พี่ม้าพี่ม้ากำลังกินหญ้าอยู่นะคะ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย
เนี่ยดูตรงนี้
ต่อไปจะเป็นโอ้ยตัวนี้อยู่ตัวเดียวเลยในคอก
สวยดิ ตัวนี้สวย
แม่ยังลืมได้อยู่เลย
อันนี้จะเป็นกวางนะคะ เป็นโซนกรงกวาง
ไม่น่าเห็นเสื้อ
อ่ากวาง
เนี่ยฟังดูฟังเจ๊เจ๊ดูฟังนี่อย่างนี้เจ๊อย่างนี้อย่างนี้
อ่า
บ๊ายบายเจ๊บ๊ายบายบ๊ายบาย เจ
ฮะ ห่าน
นี่ห่าน
เป็ดถูกแล้วนะ เป็ดหรือห่าน อันนี้คือเป็ดหรือห่านไม่ใช่ ว้าวมีอะไรโอ้อันนี้ลูกหมูหมูอะไรเนี่ย
บอกว่าห่าน
หมู ร้านทองนั่นน่ะ มีแม่หมูด้วย
เนี่ยหนูมาเล่นนี้ดีกว่า
อะไรเอ่ย ว้าวมีโซน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยเดินไปตรงนี้
มีโซนอันนี้เขาโซนเขาเรียกโซนอะไรนะ มีอะ ทำไมทำไมตรงนี้มันเยอะจัง ซนมาก ซนมากเหมือนเด็กเลย
แม่ฮอนเนอร์
เออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วค่ะเอาให้เขาลูก เอาหนูให้ใหม่ให้เขาดีๆค่อยๆเอาแครอทค่ะเอาแครอท
เขาจะเอาแครอทเหรอ
เออเขาไม่กัดหรอกลูกเขาไม่กัดตัวนี้เขาไม่กัด อุ้ยอุ้ยแข็งแรงมากเลย อู้อันนี้เป็นบ้านของเขานะคะว้าวข้างในมีหลายตัวมากเลย เนี่ยแม่ขอแครอทอันนึง นี่นะเด็กๆเด็กๆเด็กๆ เนี่ยเราไปตรงนู้นกัน แม่จับมือแม่ ดักรอดักรอ โอ้ดูพี่ม้าอยู่กับอยู่กับแพะ นี่อันนี้แกะนะคะอันนี้แกะนี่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 มันวิ่งไล่หนูเอาเมียให้เขาเร็วๆนี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางนี้เมีย เมียเมียโอ้ยดูตัวน้อยระวังเหยียบตัวน้อยลูก เมียอยู่เฉยๆสิเมียอยู่เฉยๆ โอ้เมีย เมียเหยียบเท้าแม่ เมียหนูเหยียบเท้าแม่เจ็บลูก เมียก็อย่าวิ่งสิแม่บอกไม่ต้องวิ่งยืนเฉยๆเห็นไหมแม่ยืนเฉยๆเขาไม่เห็นทำอะไรเลย ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยตัวเล็กเรียกตัวเล็กให้ตัวเล็กหน่อยเมียตัวเล็กเขาหิว
ทำไมเขาหิวไม่มีอะไรมากินเหรอ
ใช่ตัวเล็กไงเออน้องไม่เอายืนเฉยๆลูกยืนเฉยๆยืนเฉยๆลูก อ่ะให้เลยให้เลย
อันนี้หนู หนูอะไรอ่ะ
มีอาร์ แอน อาร์ เจ Family คุณค่ะบ๊ายบาย